วันนี้ก็จะมาลงคลิปเกี่ยวกับกิจกรรมนะ ตอนนี้เราแจกคาปูชี่กันแล้ว ก็แจกในกลุ่ม เดี๋ยวเราหาให้นะกลุ่มไหน นี่นะ แจกสูตรสลามและน้ำลายเอเลี่ยน แล้วก็อะไรต่างๆนะ ก็เล่นได้นะตอนนี้ กดมิวสิกกด 1 ไลค์โปรปก 2 เม้นชื่ออายุ 3 รอลุ้น 4 ทำ
โอ้แพ้ไอ้เหี้ยทีเราแพ้
สี่อะไรวะ สี่อะไรวะ สี่อะไรนะ นี่ลืมไหม
นะ ตั้งแต่ผม
4ไลค์โพสที่เราโพสนะ
บอกทำไม
โพสแจก
ก็ผมมึง
แต่อันนี้อยู่ใน YouTube นะ เราก็เลยมีกฎใหม่
ไม่รู้
ติดตามชแนลนี้ ไลค์ทุกคลิปของเรานะ รวมถึงคลิปนี้ด้วย
มันเลยเข้าเล่นไม่ได้ เอาเลยเอาเลยเอาเลย
แล้วก็เมนไม่ใช่เมน เมนชื่ออายุ แล้วเดี๋ยวเราจะสุ่มเอานะว่า เอาจะแบบรายชื่อในช anel กับในตัวเนี้ยไปรวมกันเนาะ ก็คนเล่นก็เยอะนะ คือตอนนี้เยอะมาก คนเล่นตอนนี้50คนแล้วนะ ก็จะมาแจ้งแค่นี้นะ วันนี้ก็บ๊ายบาย